อย่างแรกเลยเวลาที่เราจะไปต่อทะเบียนเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องต่อพรบใช่ไหมคะทำไมเราจะต้องต่อพรบพรบคืออะไรพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยเขาจัดตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้รับการรักษาได้ทันท่วงทีถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รถที่ทำพรบเนี่ยได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาผู้ที่ขับขี่ก็ต้องได้รับการรักษาได้ทันท่วงทีนั่นหมายถึงว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุปุ๊บคุณจะมีเงินที่สามารถเอาไปรักษาได้เลย 30,000 บาท ถ้าหากว่าประชาชนไม่มีพรบภาคสมัครใจก็คือชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 อะไรเนี่ยอย่างน้อยมันจะยังมีตัวนี้คุ้มครองถ้าหากว่ามีการเกิดการชนการเกิดการตายกันขึ้นมาเนี่ยพรบตรงนี้จะคุ้มครองเรา ซึ่งพรบเนี่ยมันจะคุ้มครองอะไรบ้างพรบนะคะก็จะคุ้มครองในส่วนของชีวิตคุ้มครองในส่วนของ การบาดเจ็บของผู้ขับขี่รวมถึงคุ้มครองบุคคลอื่นด้วยนะคะมันก็เลยจะคุ้มครองแค่ตัวบุคคลแค่นั้น ใครบ้างที่จะได้รับความคุ้มครองจากพรบคนที่จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับความคุ้มครองตามพรบก็คือทุกคนที่ได้รับความเสียหายพูดง่ายๆทุกคนที่ได้รับการบาดเจ็บทุพพลภาพหรือบาดเจ็บรถล้มมาก็จะมีพรบคุ้มครองอะไรประมาณนี้ คือพูดง่ายๆพรบจะเน้นคุ้มครองคนนะคะไม่ได้เน้นคุ้มครองรถดังนั้นรถเนี่ยต้องเอาไปซ่อมเองถ้ามันมีแค่พรบนะ แต่ในส่วนของบุคคลเนี่ยพรบเขาจะมี ความคุ้มครองเขาจะต้องมีการจ่ายค่าคุ้มครองให้กับเราก็คือเหมือนประมาณว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยแหละ มันจะมีประเด็นอยู่ว่าค่าเสียหายในส่วนไหนที่เราไม่ต้องรอการพิสูจน์มันจะมีคำถามที่เพื่อนๆจะชอบถามกันว่าอ้าวถ้าเกิดว่าเราผิดเราจะไม่ได้เงินนะถ้าเกิดว่าเราผิดเราจะเบิกไม่ได้นะถ้าเกิดว่าเราผิดเราจะโน่นเราจะนี่เราจะเยอะเราจะแยะไปหมดเลยมันจะมีเงินอยู่ส่วนหนึ่งที่ไม่จำเป็นจะต้องรอการพิสูจน์ว่าเราผิดหรือเราถูกนั่นหมายถึงว่าต่อให้เราจะเป็นคนผิดเราก็ต้องได้รับการเยียวยาจากพรบคืออะไรบ้าง 1. กรณีที่ผู้ประสบภัยเนี่ยได้รับความเสียหายต่อร่างกายไม่ต้องรอว่าเราจะพิสูจน์ว่าเราจะถูกหรือเราจะผิดเนี่ยก็คือเขาจะจ่ายให้เลย 30,000 บาทนั่นหมายถึงเราสามารถเคลมประกันเราสามารถอุบัติเหตุได้ทันทีเลยเนี่ยคือ 30,000 แรก 30,000 เนี่ยไม่ต้องรอการพิสูจน์ว่าเราถูกหรือผิดยังไงเขาก็ต้องให้เราสามารถเคลมได้ในสถานพยาบาลนั้นๆ
Okay.
2. ผู้ประสบภัยสูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพอย่างถาวรเช่นตาบอดมือขาดหนึ่งข้างมือขาดสองข้างอย่างเงี้ยนะคะจะสามารถเบิกได้ในทันทีโดยที่ไม่ต้องรอพิสูจน์ว่าถูกหรือผิดเนี่ยจำนวน 35,000 บาทต่อคนแต่ถ้าเกิดว่าพิสูจน์แล้วว่าเราถูกเนี่ยเราก็จะเบิกได้เต็มนะคะก็คือเบิกได้เต็มได้ 500,000 นั่นเอง 3. ผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยเสียชีวิตในส่วนนี้นะคะบริษัทจะจ่ายค่าปลงศพให้ทันทีเลย 35,000 บาทโดยที่ไม่ต้องรอการพิสูจน์
Okay.
มันก็จะมีประเด็นที่เป็นประเด็นคำถามในเรื่องของพรบว่า แล้วใบขับขี่หมดอายุไม่ต้องจ่ายรถไม่ได้ชำระภาษีประจำปีไม่ต้องจ่ายเมาสุราในขณะขับขี่ก็ไม่ต้องจ่ายดาวบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าพรบไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธการจ่ายพูดง่ายๆว่าต่อให้ใบขับขี่คุณหมดอายุก็ยังจะต้องจ่ายเพราะว่าพรบเนี่ยเขาคุ้มครองคนขับดังนั้นต่อให้ใบขับขี่หมดอายุหรือเมาสุราเมื่อมันมีการชนแล้วเกิดเหตุอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าแขนขาดหรือว่าต้องรักษาพยาบาลอย่างเร่งด่วนโน่นเนี่ยตรงนี้พรบต้องจ่ายไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธการจ่ายค่าคุ้มครองให้กับเราซึ่งก็จะมีแม็กของมันคือ 80,000 บาทแต่ความเสียหายในส่วนนี้เขาจะจ่ายตามจริงคำว่าตามจริงก็คือว่าถ้าสมมติว่าเรารักษาพยาบาลแต่เราใช้เงินรักษาพยาบาลแค่ 35,000 อย่างเงี้ยค่ะเขาจะจ่ายให้แค่ 35,000 แต่ไม่เกิน 80,000 บาทถ้าเกิน 80,000 บาทเราต้องจ่ายเองก็คืออาจจะได้ใช้สิทธิประกันสังคมสิทธิ์30
Okay.
บาทหรือสิทธิข้าราชการแต่อย่างแรกเลยพรบจะสำรองจ่ายให้ก่อนตามจริงไม่เกิน 80,000 บาท
Wow.
ต่อมากรณีทุพพลภาพหรือเสียชีวิตโดยสิ้นเชิงเมื่อก่อนเนี่ยนะคะเวลาที่เสียชีวิตเนี่ยมันจะได้ 300,000 บาทแต่ตอนนี้มันมีกฎหมายที่เพิ่งออกมาใหม่เลยคือเมื่อก่อนเนี่ยจะแม็กอยู่ที่ 300,000 ถ้าเกิดว่ากรณีที่ตายนะคะปัจจุบันเนี่ยถ้าตายเนี่ยก็คือมันจะแม็กอยู่ที่ 500,000 กรณีเข้ารักษาพยาบาลภายในโรงพยาบาลเนี่ยก็จะได้ค่ารักษาพยาบาลในสถานพยาบาลในฐานะคนไข้ในเนี่ยคนไข้ในไม่ใช่คนไข้นอกต้องเป็นคนไข้ในพูดง่ายๆต้องนอนถ้าไม่นอนไม่ได้นะคะถ้านอนปุ๊บเนี่ยเขาจะให้วันละ200 บาทแต่ 200 บาทไม่เกิน20
Okay.
วันอันนี้คือในส่วนของพรบนะเรายังไม่ได้พูดถึงในส่วนของประกันชั้นหนึ่งเลยนะเราพูดถึงแค่พรบอย่างเดียวนะคะ สำหรับการร้องขอไอ้สิ่งที่พูดมาเมื่อกี้ร้องขอภายในกี่วันร้องขอภายใน180 วันนับตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้วถ้าเอกสารเราครบเขาจะต้องเบิกจ่ายให้เราภายใน7 วันไม่ใช่ว่าเป็นเดือน2 เดือนนะต้องภายใน7 วันนั่นหมายถึงว่าเราเตรียมเอกสารไม่ให้ครบนะคะอย่าให้เขาบอกว่าเอกสารโน่นเอกสารนี่ยังไม่ครบถ้ามันนานมากเราร้องเรียนคปภ.เลยค่ะ แล้วถ้าเป็นประเด็นที่เกิดว่ามีการชนกันแล้วเราไม่รู้เลยว่าเป็นใครชนชนแล้วหนีเราไม่สามารถตามได้เนี่ยพรบก็ยังจะต้องจ่ายนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีคู่กรณีแล้วไม่จ่ายนะคะคือถ้ามีคู่กรณีก็ต้องจ่ายไม่มีก็ต้องจ่ายแต่เพียงแค่ว่าในการจ่ายนั้นนะกรณีที่ไม่มีคู่กรณีหรือคนที่ชนเราหรือคนที่ต้นเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุกับเราเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะจ่ายแค่ค่าความเสียหายเบื้องต้นพูดง่ายๆคุณจะไปเรียกหลัก 200,000 300,000 500,000 แบบที่เราไล่มาเมื่อกี้ยังไม่ได้